วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มีความมุ่งมั่นและความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งหน้าด้วยเจตนารมณ์ในการสนับสนุนและส่งเสริมวงการวิศวกรรมไทยให้ก้าวหน้าในระดับสากล
ในเฉพาะยุคที่สังคมกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อม โครงสร้างพื้นฐาน และการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน
โลกเดินทางมาถึงจุดพลิกผันด้านสภาพภูมิอากาศที่ยากเกินแก้ อาทิ น้ำแข็งขั้วโลกละลาย สัตว์หลายชนิดล้มตายและสูญพันธุ์ ปะการังตายหมู่ พายุรุนแรงขึ้น
ดินที่ตกตะกอนอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำเดิม ปกติพื้นที่ของกทม.จะเกิดการทรุดตัวปีละประมาณ 1-2 เซนติเมตร
เกี่ยวข้องกับสภาวะโลกร้อนครับ สภาวะที่โลกร้อนขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียส
สถานการณ์วิกฤตด้านสภาพภูมิอากาศจนไม่อาจหวนกลับมาแก้ไขได้อีกแล้ว
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประกอบไปด้วย 4 พื้นที่ บพิตรพิมุขจักรวรรดิวิทยาลัยเพาะช่าง วิทยาเขตวังไกลกังวลพื้นที่ศาลายา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการบริหารงาน
ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาววิศวกรรมโยธาทั่วประเทศ มาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในงานการประชุมวิศวกรรมโยธาแห่งชาติครั้งที่ 31 ในหัวข้อบทบาทของวิศวกรโยธา เพื่อรับมือกับความท้าทายจากภัยพิบัติในยุคโลกเดือด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วพบกันในปีพ.ศ. 2569 แล้วเจอกันครับ